มีพาหนะคันใหม่ได้มาจากทาง บี เอ็ม นะครับ คือเป็น ไอ ห้า เอ็ม หกสิบ อยากจะลองเอามาวิ่งแบบทางไกลดูไปบุรีรัมย์ห้าร้อยโลประมาณห้าชั่วโมง ขามานั่งสบายๆเอา ไอ ห้า มาลงสนามต้องคันนี้ฮะครับ เช้าวันอาทิตย์ จริงๆแล้วเป็นวันที่เราควรจะอยู่บ้านแล้วขี้เกียจไม่ต้องทำอะไรนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามีกิจกรรมอันนึงครับจากกลุ่มที่เขาเรียกตัวเองว่า HCD Hardcore Driving นะครับซึ่งเขาเนี่ยจะไป รวมตัวกันนะครับเป็นกลุ่มแบบซูเปอร์คาร์นะครับโดยเน้นแบรนด์ Porsche เป็นหลักนะครับเขาก็จะไปที่สนามช้างกันพอดีผมก็เลยเออขอไปแจมด้วยนะครับจะได้ มีคลิปที่มันมีกิจกรรมที่ไม่ใช่แค่ทดสอบรถอย่างเดียวบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาขับอะไรกันในช้างมีรถอะไรไปร่วมบ้างนะครับทีนี้เนี่ย วันนี้ก็เลย ถือโอกาสนะครับว่าขาไปเนี่ยก็มีพาหนะคันใหม่ได้มาจากทาง บี เอ็ม นะครับคือเป็น ไอ ห้า เอ็ม หกสิบ นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรารีวิวรถคันนี้เป็นแบบว่า first impression ไปแล้วเนาะ เราทำไปแล้วที่สนามปทุมธานีนะครับถ้าใครอยากดูคลิป first impression ก่อนก็ดูได้นะครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ทีนี้เนี่ยอยากจะลอง เอามาวิ่งแบบทางไกลดูนะครับเพราะว่าไปบุรีรัมย์มันกี่โลห้าร้อยโลป่ะประมาณห้าชั่วโมงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คันนี้มันยังไงระหว่างทางก็ต้องแวะเติมอยู่แล้วเดี๋ยวลองมาดูว่าถ้าเราวิ่งทางไกลจริงๆแล้วมันเป็นยังไงบ้างมันทำได้ใกล้เคียงกับเลขไมล์ที่เคลมไว้หรือไม่หรือแม้กระทั่งเรื่องของเอ่อสมรรถนะโดยรวมนะครับเวลาวิ่งบนถนนเพราะว่าเราลองในสนามมาแล้วถูกไหมครับขับสนามมันมาแล้วทีนี้ลองวิ่งทางหลวงยาวๆแล้วมาดูว่ามีฟังก์ชันอะไรน่าสนใจบ้างแต่ก่อนไปนะครับก็ test ท่าเดิมครับมาดูว่าท้ายมันใส่อะไรได้เยอะแค่ไหนนะครับคันนี้เป็นรถไฟฟ้าล้วนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาเปิดมา พอดูข้างหลังแล้วมันก็คล้ายๆรถตัวเองเหมือนกันเนาะเพราะว่า ไซส์ไม่ต่างกับรถผมนะครับของผม plug-in เป็นตัวที่แล้วตัวปัจจุบันนี้ดูกระเป๋านะครับเรามีกระเป๋าสามไซส์ นะ ใหญ่กลางเล็กครบเลยนะครับลองดูซิว่ามันใส่ได้ขนาดไหน อ่ะลองดูใบใหญ่ก่อน ใส่ปุ๊บ น่าจะท่านี้ดีสุด ได้ ใบที่สองโอ้โหพอใส่ใบใหญ่ปุ๊บก็เหมือนจะเต็มแล้วนะครับยังไงดีวะ นี่ได้ไหมนะ ได้ไหม อ่ะลองดูปิดได้ไหมนะ อ่ะแสดงว่าซีรีส์ห้าคงยังเป็นซีรีส์ห้าเหมือนเดิมนะครับมันใหญ่เพียงพอเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะเดินทางถ้าสัมภาระประมาณนี้ก็น่าจะไปแบบสามวันสองคืนเนี่ยถ้าผู้ใหญ่สี่คนนะผมว่าเพียงพอเพราะฉะนั้นรถนั่งได้สี่คนบรรทุกของได้สี่คนอันนี้ไม่ใช่ปัญหาโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะต้องเหลือเท่าไหร่อะไรยังไงทีนี้เนี่ยเพื่อให้มันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อย่างที่บอก นี่คือเอาที่ชาร์จแบบเศร้ามากเอาที่ชาร์จรถ plug-in ของตัวเองมาซึ่งบอกเลยไม่เหมาะอย่างแรงนะครับ เพราะถ้าฉันชาร์จจากศูนย์เนี่ยนี่ขนาดผมชาร์จจากเกือบเกือบครึ่งถังครับใช้เวลาประมาณแปดชั่วโมงนะเพราะฉะนั้นถ้าชาร์จจากศูนย์เนี่ยถ้าเราใช้เวลาประมาณสองวันนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำให้ซื้อ wall box ด้วยหรือให้เซลล์แถม wall box มาก็ได้อะเดี๋ยวเราจะลองเอาออกดูนะโอเคปึ๊บที่แขวนเศร้ามากเลยดูปุ๊บในรถนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคป่ะแล้วก็สี่ร้อยยี่สิบห้ากิโลครับเพราะฉะนั้นเราเริ่มจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆเลยก็ถ้ารถไฟฟ้านะครับเป็น BMW ก็เหมือนรถ บี เอ็ม ทั่วไป สตาร์ทปึ้ง switch on โอเคนี่ผม pair ไว้หมดทุกอย่างแล้วนะครับทั้งโทรศัพท์เตรียมพร้อมกับการเดินทางมากๆนี่อันนี้ personal assistant เขาพยายามทำให้มันมุ้งมิ้งหน่อยนะครับ Hello BMW take me to นครราชสีมารู้เรื่องเห็นป่ะ
Let's go.
เห็นป่ะ ฟังภาษาไทยออกในระดับหนึ่งถือว่าโอเคนะครับนครราชสีมาอ่ะดูซิประมาณสี่ชั่วโมงนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะไปที่นู่นก่อนแล้วก็เออไปทานข้าวที่นู่นก่อนแล้วค่อยขับเข้าบุรีรัมย์เนาะเพราะเนี่ยประมาณสี่ชั่วโมงนะมีเส้นทางให้เลือกครบเลยฮะรู้เรื่องเห็นป่ะนี่อย่าไปว่าเขาว่าฝรั่งพูดไทยไม่ได้นี่พูดไทยใส่เลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยครับมาพูดถึง ไอ ห้า เอ็ม หกสิบ สักนิดนึงนะครับว่ามันพอวิ่งทางไกลนั้นเป็นยังไงบ้างครับ first impression อย่างแรกนะครับบอกเลยว่ารถ บี เอ็ม รุ่นใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวนี้มันนิ่มขึ้นที่บอกช่วงล่างด้านหลังมันเป็นถุงลมใช่ไหมครับเพราะขับทางไกลขนาดไซแม็กยี่สิบเอ็ดนะครับผมเจอขับทางไกลนี่คือโหยโคตรสบายอะแน่นอนเอ่อเรื่อง driving assistant ต่างๆเนี่ยมันมาเยอะอยู่แล้วแต่ผมพยายามไม่ใช้เพราะผมไม่ค่อยชอบไอ้พวกที่เขาเรียกอะไรไอ้พวกแบบ driving intervention ที่มันชอบขืนพวงมาลัยเวลาเปลี่ยนเลนผมก็เลยปิดมันซะนะครับแต่ว่าผมก็เปิดไอ้พวกแบบว่าเตือนการชนด้านหน้าต่างๆไว้เพราะว่ามันมีประโยชน์นะครับเวลาเราขับทางไกลยาวๆนี่ขับโอ้โหไกลถึงบุรีรัมย์เนี่ยยังไงก็ต้องเปิดไว้หน่อยเผื่อบางช่วงเราเผลอนะครับก็มันก็เตือนดีทุกอย่างเลยแต่สิ่งหนึ่งที่เกินเหนือความคาดหมายก็คือเรื่องของพละกำลังของรถครับอย่างที่เราบอกว่ารถมันหกร้อยหนึ่งแรงม้าถูกไหมครับนี่อันนี้ผมใช้โหมด personal ก็คือไม่ได้ใช้สปอร์ตนะครับขับธรรมดาแล้วผมก็เซตไอตัวหน่วงคันเร่งไว้ที่โหมด adaptive ก็คือให้รถมันปรับให้เองนะครับซึ่งบางครั้งเวลาถอนคันเร่งเร็วอย่างตอนนี้ปุ๊บมันก็จะ regen มั่งมีหน่วงมั่งมีไม่หน่วงบ้างบางช่วงแล้วแต่การขับขี่นะครับแต่ผมบอกเลยมันเสียนิสัยมากๆครับขับรถไฟฟ้ารถมันแรงจนเราเสียนิสัยว่าเราอยากจะทำอะไรเราก็ทำได้ครับคือเราอยากจะแซงตรงไหนก็แซงได้กำลังมันเหลือเฟือมาก แล้วก็อย่างที่บอกว่าพอช่วงล่างข้างหลังมันเป็นถุงลมใช่ไหมครับ มันก็เลยมาได้ครบถ้วนมากๆเลย คือมันได้ทั้งความสะดวกสบายด้วย แล้วก็ได้ทั้งความซิ่งซ่าด้วย เวลาเราวิ่งทางไกลอย่างเช่นเวลาเราขับขึ้นเขาใหญ่ท่านสังเกตนะครับ ถ้าเราผ่านตรงช่วงก่อนถึงเขาใหญ่มันจะเป็นช่วงช่วงที่มีลงปูนเยอะๆ มันจะมีช่วงทางชันถูกไหมครับ เวลาท่านมีรถที่พละกำลังมันเหลือเฟือ เวลาท่านต้องเร่งแซงรถช้า มันทำให้มันสะดวกมาก แล้วมันก็ผมว่ามันได้เรื่องความปลอดภัยมาด้วยนะ เอาเอาจริงๆ คือบางคนนะบอกว่า รถแรงอะ ยังไงไม่ได้ขับเร็ว แต่เวลาท่านจำเป็นที่ต้องแซงในสถานการณ์ที่มัน สุ่มเสี่ยงครับว่าคันนี้ก็ปิดคันนี้ก็บังมองไม่เห็นไม่รู้จะเอายังไงอ่ะรถแรงนี่มันต้องใช้คำว่ากระดิกเท้าครับคันนี้ แค่กระดิกเท้าเนี่ยนิดเดียวอ่ะ มันก็ไปแล้วอะครับ แล้วก็ตอนที่ออกมาเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ ตอนนี้ แบตห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์เหลือสองร้อยยี่สิบหกโล นะครับ ซึ่งก็ใกล้เคียงกับการใช้งานจริงพอสมควรเลยนะครับ คือเวลาแบตมันลงมันลงตาม ใกล้เคียงจริงๆ คือสเปคเขียนไว้เท่าไหร่ไม่รู้อะแต่ตอนชาร์จเต็มมันบอกว่า สี่ร้อยสี่สิบ ตอนนี้เราวิ่งมาก็สองร้อยกว่าโลแล้ว ก็ก็ ก็สองร้อยโลไงฮะ ก็หายไปสองร้อยโลจริงๆ ผมว่าอันนี้เป็น ความแตกต่างนะครับ ในการ ประมาณการของรถฝั่งยุโรปแล้วกันเนาะฝั่งยุโรปฝรั่งเนี่ยเวลาเขาคิดอะไรเนี่ยเขาจะไม่ไม่เวอร์ไปไม่ได้บอกว่าแบบวิ่งได้หกร้อยโลวิ่งจริงเหลือสามร้อย สี่ร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอขับจริงๆโอ้แรงวิ่งได้หกร้อยโลเอาจริงๆอ่ะไปไม่ถึง มันก็จะสร้างความผิดหวังเล็กน้อยนะครับ งั้นอันเนี้ยผมว่า มาครบ ดีเลยนะครับแน่นอนถ้าท่านซื้อ BMW เนี่ยแล้วท่านเป็นเจ้าของเลยท่านก็จะมีเอ่อ concierge service หรือ concierge บางทีคนไทยเรียก concierge ก็คือท่านสามารถโทรหา call center และให้เขาส่งแผนที่เข้ามาได้ ซึ่งก็จะสะดวกที่สุดอยู่แล้วนะครับส่งแผนที่เข้ารถแต่นี่คือถ้าเราอยากจะใช้ voice สั่งแผนที่ก็ทำได้นะครับดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะบอกเลยจริงๆรถไฟฟ้าหลายๆยี่ห้อเนี่ยตอนนี้ก็วิ่งจากกรุงเทพโคราชม้วนเดียวจบได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งแต่ผมชอบตรงที่มันประมาณการได้ใกล้เคียงความจริงแล้วก็ ขับสบายอ่ะขับสบายจริงๆแล้วก็แม่นพวงมาลัยก็ดีเป็นรถ บี เอ็ม อ่ะไม่ต้องไปกังวลว่าแบบเฮ้ยพอเป็นรถไฟฟ้าแล้วมันจึงเป็นรถ บี เอ็ม อยู่หรือเปล่าคือสบายใจได้ครับ ยังขับสนุกอยู่ยัง enjoy ได้อยู่แต่แถมเรื่องความสบายมาด้วยเพราะว่ามันเป็นซีรีส์ห้าใช่ไหมแถมมาด้วยนั่นเองนะครับ ฟังก์ชันต่างๆภายในตัวรถเมื่อมาใช้จริงๆแล้วเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับถามว่า แล้วอยากจะซื้อไหมถ้าเป็นผมซื้อไหมตอนนี้บอกเลย ว่าความอยากได้นี่ถึงที่สุด แน่นอนเทคโนโลยีรถไฟฟ้ามันก็อาจจะยังไม่ถึงที่สุดแต่ว่าพอขับคันนี้แล้วผมว่าตอนนี้สำหรับผมนะครับการใช้งานซึ่งผมเวลาไปต่างจังหวัดวิ่งไกลสุดเนี่ยก็แค่เขาใหญ่นี่เลยเขาใหญ่มาแล้ว ยังเหลือๆเลยเผลอๆเนี่ยถ้าขับแบบเอาความเร็วที่กฎหมายกำหนดนะฮะ คือขับแบบไม่เร็วมากนะครับผมว่าพอ อาจจะตั้งแบบ ตั้งแบบเอ่อ efficient ไว้หน่อยใช่ไหมครับตั้งแบบประหยัดพลังงานหน่อยไม่ต้องเผาเลี่ยนมากเหมือนที่ผมขับมาเมื่อเช้าเนี่ยนะครับ กรุงเทพพัทยานี่แบบสบายม้วนเดียวซึ่งสะดวกสบายมากนะครับ แต่แน่นอนที่บ้านเราก็ต้องมีที่ชาร์จนั่นเองนะครับ ตอนนี้บอกเลยว่าพอมาขับคลิป รู้สึกตัวเองโดนป้ายยาจนเมายาตัวเองหมดแล้วครับ โอ้โหแม่งสงสัยจะ มีโอกาสได้เสียตังค์ไม่ช้าก็เร็วฮะ โอเคครับก็ หวดมาเต็มแม็กขนาดนี้ก็ต้องแวะชาร์จนะครับ อันนี้คือจองตู้มาเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือตอนนี้เราเหลือจาก ที่เราวิ่งมาทั้งหมด ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือต่ำกว่า เก้าสิบ โล เพราะว่าเราใช้พลังงานอย่างคุ้มค่ามาก ขับเหมือนรถ บี เอ็ม มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราลองดูที่ว่ามันจะใช้เวลานานเท่าไหร่ เพื่อชาร์จจริงๆเราล็อกไว้อย่างของปตท.ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ โอเคอะ โอเค รู้เรื่อง ถึงที่หมายเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เราจะเข้าสนามบุรีรัมย์ซึ่งอย่างที่บอกก็คือเดี๋ยวเอาอีกบแก่ไปลองหวดดูในสนามว่าหลังจากที่ทำมาเป็นมูลค่า ถึงเจ็ดหลักเนี่ย <laughs> performance มันจะเป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวไปดูกิจกรรมของกลุ่ม HCD กันว่าเขามีรถอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สรุปตอนนี้คร่าวๆนะครับ จากที่เจอมาก็คือถ้าอยากจะขับม้วนเดียวถึงบุรีรัมย์อ่ะ บอกเลยว่าก็ต้องวิ่งตามความเร็วที่กฎหมายกำหนด ซึ่งถึงแน่ๆอยู่แล้ว ใช้โหมด efficient น่าจะถึงนะครับ แต่ถ้าขับของผมเนี่ยเราวิ่งมาเราเจอทางหลวงเจอ เอ็ม หก ตรงไหนที่ว่างๆเราก็ใช้ความเร็วนิดนึงลองรถสักนิดหน่อยเนี่ยมันก็ต้องตามสภาพนะครับถ้าเป็นรถน้ำมันน้ำมันมันก็จะหดเร็วหน่อย อันนี้ไฟก็เหมือนกันยิ่งกดคันเร่งเยอะมันก็ไฟมันก็ต้องหดเร็ว แต่ว่าบอกเลยว่าประทับใจมากนะครับ สิ่งเดียวที่อาจจะทำให้ยังไม่ตัดสินใจซื้อรถคันนี้อย่างเดียวเลยครับ คือ เรื่องราคา <laughs> เอาจริงๆเลยเพราะว่าไม่ได้หมายความว่ารถ BMW ราคาแพงนะครับ เพียงแต่จะบอกว่าในตลาดวันนี้ เรามีทั้งรถที่มาเป็นสัญชาติจีนใช่ไหมครับ แล้วมี Tesla ซึ่งใช้โรงงานในจีนผลิตและส่งมาทำให้มันเข้าเงื่อนไขของ เอฟ ที เอ ทำให้มันไม่ต้องเสียภาษี เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาของยกตัวอย่าง Tesla ครับ ราคาโมเดลสามเนี่ยขายที่เมืองนอกจริงๆมันราคาเทียบเท่าซีรีส์สามแต่มาบ้านเราปุ๊บซื้อซีรีส์สามอาจจะยังไม่ได้ในราคานี้ใน performance ที่ใกล้เคียงกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในฐานะที่ถ้าเราซื้อรถนะครับเราก็จะอดคิดเรื่องนี้ไม่ได้ว่าแหมนะครับถ้าอยากจะให้ซื้ออย่างสบายใจได้จริงๆเลยเนี่ยก็คือฝั่งยุโรปเองหรือฝั่งญี่ปุ่นเองนะครับหรือฝั่งอื่นๆที่ไม่ใช่ที่ไม่ได้เงื่อนไข เอฟ ที เอ ต้องเริ่มคุยกับรัฐบาลนั่นแล้วว่าเฮ้ยเราต้องทำยังไงดีเพราะว่ามันกลายเป็นว่ารถผลิตภัณฑ์ที่ถือว่าอยู่ใน segment เดียวกันแต่ว่าเราต้องแพงกว่าด้วยเงื่อนไขของภาษีนะครับก็ทำเสียโอกาสในการค้าไป อันนี้ก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับ แต่ถามว่าจริงๆรถดีไหมโหรถดีมากครับ รถดีมากสุดๆเลย ตอบโจทย์ทุกอย่างทั้งความเร็ว แล้วก็ที่ความเร็วสูงก็นิ่งมาก ก็สมแล้วครับที่เป็นรถที่ develop โดย เอ็ม งั้นเดี๋ยวเราขอไปเช็คอินก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้เช้าว่ากันรู้เรื่อง ก็เช้านี้นะครับเราก็ต้องมาในกิจกรรมที่บอกครับของ HCD นะครับ Hardcore Driving ว่าเขาจะมีการมาเอารถของตัวเอง บางคนเอามาคัน สอง คัน บางคนเอามา สาม คัน เพื่อมาขับในสนามนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขาขับกันเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็ต้องได้รับเกียรติด้วยว่าเขาขอให้ไป brief ให้นิดนึง ก็มีการ brief นักแข่งสักหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเดินดูกันแล้วก็วันนี้อย่างที่บอกว่าขามานั่งสบายๆเอา ไอ ห้า มาลงสนามต้องคันนี้ฮะลองดูซิว่าตังค์ที่จ่ายไปอ่ะพอขับจริงๆแล้วจะคุ้มกับสิ่งที่จ่ายไปหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดู ก็โอเคงั้นเดี๋ยวก่อนที่นี่ยังไม่ถึงคิวของเราเพราะว่าเราเนี่ยเป็นกลุ่ม B กลุ่มสองนะครับตอนนี้กลุ่ม A เนี่ยเขากำลังลงอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรารอสักแป๊บหนึ่งงั้นนี่เราไปเดินดูกันก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับโอเคครับอ่ะนี่ผมอยู่กับแชมป์ประเทศไทยของเราครับแชมป์ จี ที ทรี ครับคุณต้นนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จริงๆเนี่ยถ้าใครไปดู Easter egg ของเราเนี่ยก็คือว่าจริงๆต้นแอบต่อเวลาไว้ให้เราแล้วนะถ้าย้อนกลับไปรถคันไหนวะ
อ๋อ จี ที ซี
อ่าคันไหนวะ
อ่า จีที ซี อาร์ เอส ป่ะ
ย้อนกลับไปดูคลิปนั้นได้นะครับ เดี๋ยวโพสต์ไว้ให้ในลิงก์นะครับก็
อืม
อ่ะวันนี้ต้นมาทำอะไรฮะโดนพี่บอลลากมา
วันนี้เหรอครับ ใช่พี่บอลลากมาเหมือนพี่เลย <laughs> มากลุ่ม HCD ก็เขาก็จะมีการขับในแต่ละแบบเขาเรียกอะไรอย่างอย่างสองสองรุ่นนะมีมือเก๋ากับมือมือที่เพิ่งเริ่มขับ
อ่ะ อ่ามือ เริ่มขับ
ก็ให้มาช่วยดูมือเพิ่งเริ่มขับหน่อยอ่าจะได้ขับปลอดภัยขับสนุกขึ้นอะไรเงี้ยพี่
อ่าโอเค โอเคโอเค
ประมาณนั้น
เพราะงั้นความคาดหวังของเราวันนี้คือรถกลับบ้านให้ครบทุกชิ้น
ใช่ครับ
<laughs> โอเค
แล้วพาผมนั่งด้วยผมก็ขับให้ผมครบทุกชิ้นเลย
เออทั้งคนทั้งรถใช่ไหมครับเออต้องกลับครบทุกชิ้นโอเครู้เรื่องโอเคขอบคุณต้นมากครับครับอ่ะไปเดินดูต่อครับนี่จันต่อนะครับวันนี้จันต่อเนี่ยมาดูแลครับเป็นจันต่อนี่เป็น
<laughs> ใช่ ได้ ครับ ผมครับพี่
instructor นะครับของ Mercedes-Benz นะครับวันนี้พาน้องเขียวมานี่วันนี้เรามาทำอะไรฮะจันต่อ
ก็เรียกได้ว่ามาดูแลในส่วนที่เป็น เอ เอ็ม จี ครับ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเราต้องหาเรื่องไปนั่งรถจันต่อบ้างละเดี๋ยวเราค่อยกลับมาขอบคุณมากครับจันต่อครับขอบคุณครับ
ได้เลยครับพี่เบียร์ได้ครับครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
นี่จันเฟิร์สฮะมานี่จันเฟิร์สมาเป็น instructor ใช่ไหม
มาป้ายยาหาลูกค้าเข้าโรงเรียนของเราฮะ
เออ ถูกต้องครับ จริงๆแล้วทุกอย่างที่เราทำก็เพื่อโรงเรียนของเรานะฮะ
ถูกต้องเลยฮะ
แล้วเป็นงี้ดูดูแล้วเบื้องต้นเป็นไงลูกค้าประสบการณ์เยอะน้อยยังไงประมาณไหน
ก็ บอกต้องบอกมันค้าๆกันครับพี่เบียร์วันนี้มีทั้งแบบมืออาชีพไปเลยแล้วก็กลางๆแล้วก็ข้างล่างที่แบบไม่เคยขับใช่ครับ
อ่า อ่า อ่าเพราะ วันนี้ก็น่าจะบันเทิงอยู่แต่รถเจ๋งแน่นอน
บันเทิงแน่นอนครับ เจ๋งแน่นอนทุกคันบอกเลยสุดมากครับ
โอเคอ่ะขอบคุณมากครับอาจารย์เฟิร์สเราไปเดินดูต่อครับ
ขอบคุณครับพี่เบียร์ครับ
อ่ะทุกคนครับนี่น้องเบนนะครับแหมนี่ก็เป็นศิษย์เก่าของเรานะครับของ
ครับ
Driving Experience เห็นบอกว่าน้องเบน wrap รถใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ะงั้นขออนุญาตไปดูหน่อยนะ
อ๋อ
ไปดูหน่อยนะไปดูนี่ดูครับนี่
ใช่ เพิ่ง wrap เสร็จสี่วันเลยฮะ
สี่วันแล้วมาลงสนามเลย
สี่ สี่วันสดๆเลยใช่ครับ
นี่ดูคันนี้ก่อนครับ นี่นี่แอบฝัดกล่องมาเนี่ย
ยังเดิมๆอยู่ครับ
เร็วๆโอเคโอ้นี่ของครบมากคันนี้วันนี้ก็ลงไปหวดในสนามเหมือนกันทำอะไรกับรถคันนี้บ้างครับเล่าให้ฟังคร่าวๆ
หลักๆก็มีล้อเบรกท่อแล้วก็หลักๆก็พวกภายในเป็น trim คาร์บอน
อ่าเป็น trim คาร์บอนทั้งหมด
ครับและที่จริงอีกอย่างที่เป็นไฮไลท์ก็คือเบาะครับ
เฮ้ยโอ้โห นี่คือแบบจริงจังมากอะ คือเบาะ M ข้อดีมัน support มันดีครับเวลาวิ่งใน track มันได้อารมณ์มากครับ โหเจ๋งมากเลยอ่ะเออเออ แต่ยังไม่ยังใจแข็งใช่ป่ะยังไม่ stage หนึ่งใช่ไหม
ยัง ยังอยากเดิมๆไว้ก่อนครับ
โอเค
เพราะว่าใช้เป็นรถ daily ด้วยก็
อ๋อโอเคโอเค
จะได้แบบ ใช้ง่ายขับง่ายทุกวันไม่ต้องมีปัญหาเยอะ
โอเคอ่ะเยี่ยมมากขอบคุณครับเป็นครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่เบียร์ครับ
พี่รัฐพี่รัฐเอาคันไหนมาครับวันนี้ จี ทู อ่ะวันนี้ตั้งใจไว้ว่าจะเอา จี ทู มาหวด
อ๋อ warm warm ครับพี่
โอ้โห
ยังไม่เคยยังไม่เคยลงสนามก็เลยแบบจะเอามาลองรถดูเลย
อ๋อเดี๋ยวรถพี่รัฐคันไหนครับจอดอยู่ไหนเอ่ย
เอ่อคันคันนี้ฮะ
อ่านี่อาจจะไปดูไปดูหน่อยนี่
อันนี้เอ่อยาง น่าจะโดนตะปูตำครับผม
อุ้ย
ก็เลยให้เขาเช็คก่อนเพราะลมยางมัน drop เร็วกว่าปกติ
อ๋อโอเค
อ่าเคลอะใช่
จี ทู นี่ขับหลังใช่ไหมครับ
ขับหลังครับ
โอ้โหอันนี้ดุเดือดมากนะครับ
อ่าแล้วก็
นน่าจะมีรถกับ เอ บี เอส สองอย่างที่เหลือไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย ก็ ต้องใช้เท้าตัวเองเป็นเป็น traction control ครับ
โอ้นี่พี่รัฐนี่เป็น founding member ของ HCD นะครับเป็นกลุ่มแรกๆเลยนะครับโหนี่รถสวยมากครับ
ครับ
นี่แสดงว่าโดนฝนเมื่อคืนใช่ไหมครับ
ใช่ครับโดนล้อ
โดนเหมือนกันเลยก็เดี๋ยวเรา
มอมแมมเลย
เดี๋ยวต้องลองตามดูคันนี้นี่ของแรงแล้วขับยากเลยครับเพราะว่าขับหลังด้วยแล้วก็ต้องฝีมือนิดนึงนะครับอ๋อขอบคุณมากครับ พี่รัฐขอบคุณครับ
Be careful ครับผมขอบคุณมากครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับอ่านี่พี่ปูครับอ่า
สวัสดีครับ
อยู่อยู่อยู่ด้วยกันมานานมากรู้จักพี่ปูนานมากเลยนะครับตอนนี้พี่พี่ปูนี่ตั้งแต่
ครับ
porsche ทุกรุ่นนะครับตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น อี โว แล้วขับสี่แล้วหลังจากขับหลังมาเป็นไงฮะ
อ่าจริงๆพี่ลองขับหลังแล้วก็มาขับสี่แต่ขับหน้าไม่ค่อยลอง
ครับ
แต่พี่รู้สึกว่ามัน
ครับ
different character ครับ
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าใช่มันมีเสน่ห์คนละแบบ
คนละแบบ
คือยังไงก็ต้องคือมันมันให้คนละอารมณ์กันเลย
โอ้ อ๋อครับ
แล้วก็ซูบารุพี่ก็มีด้วยเป็นพวกอ่ามี
อ่า
เอส สองศูนย์สี่
โอ้ครับ
ซึ่งซูบารุเนี่ยก็จะ feel เหมือนขับหลังมากกว่าแต่ Evo เนี่ย
อ๋อ
จะเป็นขับสี่ที่ feel เหมือนขับหน้า
อ๋อ
สรุปแล้วมันมัน charming ทุกแบบทุกแบรนด์
เลือกไม่ได้เลยต้องเก็บไว้หมดเลย
เลือกไม่ได้เลือกไม่ได้เลยก็เลยยังพัวพันอยู่
โอ้เยี่ยมมากขอบคุณครับพี่ปู่ครับขอบคุณครับอ่ะ
ครับ
ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่านี่เป็นครั้งแรก ที่เอาคุณปู่มาลงสนามนะครับ เพราะว่า คุณปู่ไม่เคยลงสนามเลยแล้วก็หลังจากที่ทำไปทั้งเปลี่ยนช่วงล่างเปลี่ยนลูกยางเปลี่ยนสารพัดเปลี่ยนนะครับ ลองดูซิว่า คุณปู่จะ perform เป็นไงมั่งคงไม่โหดมากนะครับเพราะว่าเราต้องขับกลับกรุงเทพนะฮะ เราเน้นเอาเอาฮานะครับ แต่ ก็ต้องยอมรับนะครับว่ารถเนี่ย รถเก่าเนี่ยครับยิ่งถ้าเป็นรถยุโรปเก่าๆเนี่ยนะครับมัน มัน built to last นิดหนึ่งนะครับ คนถึงชอบเล่นรถคลาสสิกยุคเก้าสิบอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมัน built to last เดี๋ยวลองดูว่าจะ built to last ได้กี่รอบนะครับ เย่ ฮะเคลื่อนตัวแล้วครับแหม โหยรู้เรื่องว่ะ แม่งแม่งมันดีมากเลยแต่ว่าเดี๋ยวต้องเช็คหน่อยนะครับว่าเริ่มมีอาการสั่นแล้วเวลาเบรก วิ่งไปรอบสองรอบสามก็เลยเข้ามาพักก่อนแต่ว่ารู้เรื่องครับคุ้มค่ากับการรอคอยมีสลิปบ้างนิดหน่อย เฮ้ลงใหม่ๆสรุปคือร้อนจานเบรกร้อนมันเลยเป็นคลื่น งั้นเราไม่ถอยไปละ ต่อ โอเคครับก็นี่ถือว่าเป็นคลิปแรกที่เรามาดูกิจกรรมการขับรถนะครับของกลุ่มกลุ่มคนที่ชอบขับรถ HCD นะครับก็ ถือว่าโหบันเทิงมากๆเลยวันนี้กิจกรรมหลากหลายมากเลยก็บอกเลยว่ากลุ่มนี้เนี่ยเขาสมชื่อจริงๆนะ Hardcore Driving คือไม่ทำอะไรเลยฮะขับแต่รถอย่างเดียวชีวิตนี้ขอให้มีรถมีสนามกูก็สนุกได้นะครับก็ ประมาณนี้คร่าวๆครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับถ้าคิดว่าคลิปลักษณะแบบนี้ดูแล้วบันเทิงดีอยากดูอีกก็แจ้งเข้ามาในคอมเมนต์ได้นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ